ไม่นะตอนนี้เขามาอยู่ช่อง DopPerCH ใช่ไหมไม่นาใช่ไหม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  เอออย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เข้าใจไหม ถ้าใครไม่
เข้าใจ
กด subscribe นะจะจะอะไรเลย จะทิ่มเลย ไปวันนี้เราจะเอามาชีวันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดกัน ไปไป มีนา
หืม
กินอะไร เอาขนมอีกแล้วเหรอวันวันทำอะไรกินแต่ขนม เฮ้ย
คนเพิ่งมากินยังจะบ่นอีกอะไรเนี่ย
เออเหนื่อยใจเลยทุกคน
ทุกคนไม่ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่โนหรอกนะ
ไม่ได้มีนา เดี๋ยวเถอะพี่จะไม่ให้กินขนมเลยนะ
อยากบ่นดีนะเพิ่งมากินขนมยังก็จะบ่นอีก
เอ้ยพี่ไม่ได้ตั้งใจบน
เดี๋ยวบอกให้ทุกคนไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ให้โนเลยกด subscribe
นี่ถ้าไม่นาทำ YouTube นะพี่จะไป กด dislike ทุกคลิปเลย ก็มีนาไม่ได้ทำ YouTube นะ ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยรู้เลยนะ อยากทำไหม
อยาก
อยากเป็นผู้ติดตามเยอะๆไหม
ฮะ
ก็พูดดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวขนมไม่ได้กิน เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออดีมากเลย
ดีมากเลยไอ้น้องใช่ไหม
ดีมากเลย ดีมากเลยมีนาตูดหมึก
อือ เหมือนตัวเองไม่เคยนมใหญ่
เอ้ยอย่าพูดอะไร
นมก็ใหญ่
อย่ามาทะลึ่งนะไม่นาฮะ
อีเดียวก็จะเรื่องไอ้นมบอกหนูว่าตูดมือ
เจ๊ตูดหมึกนี่มีนาอย่าอย่ามาทะลึ่งนะ อย่านะมีนาตูดเหม็น
จิมมี่ก็ใหญ่
เอ้ยอย่าพูดแบบนี้ ถ้ามีนาพูดแบบนี้นะ มีนาเดี๋ยวคลิปเรามันจะโดนบินนะ
ลองกินไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไม่ให้กินขนมเอาขนมมา
มามา นี่คือเอาขนมไปเหรอ
ไปค่อยๆ หัวข้อดูนะ
พูดดูนี่
มันต้องมาพูดตาม
มันต้องมาพูดตาม
เฮ้ย
เอ๊ะ
อ่าทุกคน
บ๊ายบาย
อย่าไป อะไร <laughs> ไม่บายอะไร
บ๊ายบายพี่นานูไง
ไม่บายพี่ทำไม
ก็เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ก็ไป
น่าแต่พี่จะขุดไปเดินไปทำไมเนี่ย อืมสงสัยต้องตัดไม้ต่อ เดี๋ยวไม่อาจจะโดนในประเทศออกจากบ้าน งั้นถ้าบ้านหลังนั่นเสร็จนะพี่จะไม่ให้มินานี่เลย พี่จะเบียดมินาคอยดู แล้วพี่จะไปฟ้อง
เบียดแล้ว
เดี๋ยวพี่จะไปฟ้องแม่แอมนะ แม่มินาแย่มากเลยนิสัยแย่มากเลยวันนี้ นะ อยากโดนเหรอ
พี่โนรู้เหรอว่าป้าแอมจะมารับตอนไหน
ไม่งั้นก็ลุงนุ่มฝากบอกลุงนุ่มก็ได้ เดี๋ยวเถอะ นี่เดี๋ยว นี่ มินาลืมไหมป่ะ
ถ้าพี่โนชนะนะเกม
ชนะอะไรเหรอ
ที่เฉดสีสวยนั่นน่ะ
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนๆบอกว่าคนนี้ไม่ต้องไปเอาหรอกคนนี้ขี้เหร่คนนี้ขี้บ่นไม่ต้องไปให้ชนะหรอก
คืออะไรอ่ะ คืออะไรเหรอ เออมีนาพี่จะไปบอกเลยว่ามีนาเนี่ยแย่มากเลย พอพอพอเลิกเลิกทะเลาะกันอันนี้มาทำ ยูทูบ เลยเนี่ย ยึกยึกดิดอีแค้นวัวจริงๆอือ ขอหาหน่อยนะวัวโทษทีไม่ได้ตั้งใจ เก็บไก่เอาไว้ ไม่ได้ไม่ได้แค้นไก่นะ แค่นิดหน่อย กดกินต่อเลย ก่อนที่จะมืด มีนาว่าเราจะลงคลิปทุกวันไหนดี
เสาร์อาทิตย์ดีกว่าไหม
เออ เสาร์อาทิตย์เหรอ โอเค ศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยกันทุกคนเดี๋ยวเราจะลงคลิปศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
แต่วันศุกร์ฉันไม่อยู่นะ
เออไม่อยู่ก็ไม่เยอะ
เพราะว่าไม่ได้มานี้
ใช่ไง คือเมียอยู่คนละบ้านกันนะทุกคน เด็กๆเก็บมาเลี้ยงอะทุกคนดู อยู่คนละบ้านนะหนู ทำไมพูดมากจังเลย
เดี๋ยว พี่นาโน
ว่าไง
แม่ก็แม่เดียวกันพ่อก็พ่อเดียวกัน
ก็อยู่คนละบ้านไงเด็กถูกเก็บมาเลี้ยง ที่พี่พูดมาเหมือนพี่ว่าตัวเองเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร คนละบ้านกัน เอ้ยขุดจนเพลินจนดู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  จนมองไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวมัน พี่อัดไปกี่ วิหกนาทีเลย เดี๋ยวพี่ว่าอีกสิบห้าพอมันครบพี่อัดครบสิบห้านาทีพี่ก็จะปิดคลิปละ อันนี้แค่หกนาทีเลยใช่ไหม ขยายได้เกลือเพื่ออาจจะได้อยู่ในนี้ เอาไว้ตรงนี้เป็นที่เหมืองดีกว่า ไม่น่าจะเป็นที่พักอาศัยนะ ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่หมิง ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหม็ง ไปขึ้นไปกัน ขึ้นไปกัน นี่ไงเจอถ่านแล้วอุ้ยเริ่มตอนนี้มันไกลจะมืดละ เดี๋ยวขุดถ่านแล้วก็ฆ่าวัวอีกตัวหนึ่ง นั่นน่ะวัวอยู่ข้างๆ แล้วค่อยฆ่า เดี๋ยวขุดถ่านก่อน เชื้อเพลิงที่สำคัญ ในช่วงแรกมากเลย เป็นแร่ที่สำคัญที่สุดในช่วงแรกก็คือแร่ แร่อะไรหรอไม่นา
อะไรพี่หนูพูดว่าอะไรนะ
แร่ที่สำคัญที่สุดในการเล่นมายคราฟเอาชีวิตรอด ช่วงต้น ช่วงแรกๆคือแร่อะไรหรอ
แค่
แร่ถ่านใช่ไหม อุ้ยแต่ตอนนี้มันมืดแล้วทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวฆ่าวัวตัวนี้เดี๋ยวไอ้สองตัวนั้นเก็บเอาไว้ เดี๋ยวตอนนี้กลับบ้านก่อนดีกว่าไม่เชิงว่าใช่บ้านนี่ แต่มันยังไม่มืดก็มี monster แล้วเองเช่นแมงมุมเนี่ย แมงมุมไม่ใช่แมงมุม ใช่ไหม
ใช่
เธอต้นไหม สงสัยต้องขาดทอดละ เดี๋ยวแม่เดี๋ยว monster เกิดด้านล่าง monster คืออะไรหรอไม่นา คือสัตว์ประหลาด
มอนเตอร์คือสัตว์ประหลาด
เออรู้ได้ไงอุ้ยเรียก พลาดได้ไงเนี่ยสงสัยขึ้นเพลินจนเมินเด้อ อุ้ยนี่ตรงนี้อีก ทำไมเป็นคนที่ไม่ชอบสังเกตเนี่ย
สังเกตให้ทั่วทั่วบ้านเลยว่ามีอะไร ก็จะได้ขุดขุดขุด
นี่มีด้านบนด้วย ทำไมมันเยอะจังเลย มีอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว คัด
หนูจำได้ไหมให้เล่นมาครับแล้วทีเนี้ยหนูหลงเลยใครไปเจอวะ
ใคร
ใครไปเจอหนู
โอ้พี่แบงค์ใช่ไหม
น่าจะใช่พี่เบ้งน่ะไปเจอ
พี่แบงค์หนาไม่น่าจือเลย
อืม
<laughs>
อยู่ดีๆก็ให้หนูฆ่าตัวตาย หนูบอกไปเกิดใหม่แค่นี้
ไม่งั้นจะได้กลับมาที่เดิมไง อืม
แล้วนี่ของหนูก็หายไปหมดเพราะพี่แบงค์
อืมทุกคน เฮ้ยแต่เราไม่ได้เล่นมาคา hardcore มานานแล้วนะ เอาจริงๆไม่ได้เล่นหรือไปกับ hardcore เนี่ย ขาประตูก่อน เออโอเค เอาขนมมากินให้ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่แปดเบื่อนะทุกคน
อืม
<laughs> อืม เอ่อ ถ้าจะต้องคาบกล่องนะทุกคน แล้วก็เหมือนมีคนคนหนึ่งเย็บฝ่ายยาชีวิตทุกคนสงสัยก็เดินนะเนี่ย ก็เดินก็เดินฟ้องก็เดินตี นี่ไม่ได้ว่ามีนานนะ เข้าใจไหม ไม่ได้ตั้งใจว่า ใครไม่รู้มาว่า
พี่โน้ตแล้วใครครับของให้หนูวะ
ที่ไง
อ่าแล้วพี่พี่แบงค์อยู่คนเดียวส่วนหนูกับพี่โน้ตก็อยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่ตอนแรกพี่ไปปล้นแร่พี่แบงค์พี่แบงค์ดีนะพี่แบงค์ไม่รู้ ที่คนในตอนแรก
ใช่ แล้วจำได้ไหมพี่
แล้วอยากจะบอกว่าเราเลยพากันละ
หลังจากนั้นพี่แบงค์พี่นาโนก็ไม่ให้หนูออกไปไหนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวหนูลงหลงทางอีกเนาะ
<laughs> ใช่
เนาะเนาะ
ทุกคนใช่ มีนาเหมือนเรามาพูดกันสองคนเนี่ยแล้วมาคลิปนะเนี่ย ในคลิปนี้เราว่าเราน่าจะได้แร่เยอะอยู่มั้งอ่ะอ่ะอ่ะใช่ไหม
หนูไม่ค่อยอยากเห็น monster ศพ เลย
เราอาจจะได้แร่เยอะเยอะอยู่อะมัง อะมังอะมังอะมัง
พี่โนแล้วรู้ไงหนูเกลียด monster อะไรที่มากที่สุด
monster อะไรเหรอ creeper ใช่ไหม
ทั้ง creeper แล้วก็ไอตัวกระดูกอ่ะ
ซอม
แล้วก็ซอมบี้แล้วก็แมงมุม
อืม มีนานี่เกลียดเกือบ monster ครบทุกตัวเลยนะ นี่นะไม่เกลียด Enderman
งั้น Enderman ก็เกลียด
<laughs> ดีนะไม่เกลียดไอตัวไอตัวที่มันมีสามหัวที่มันที่ว่าอะไรนะ Wither เออ Wither
เกลียดทุกสัตว์ประหลาด
ก็ มีนาเกลียดตัวเองนี่เหรอ
ไม่เกลียดทุกสัตว์ประหลาด
มีนาเป็นสัตว์ประหลาดนะรู้ไหม <laughs> น่าถึงกับเงียบเลยทุกคนเราไม่ได้ทำให้ น้องเริ่มเป็นคนแบบนั้นใช่ไหม น้องเราเป็นสัตว์ประหลาดมาสามปีแล้วทุกคน ที่แบบว่าไม่เคยบอกใครมาเลย อืม อะไร ทำอะไร <laughs> เฮ้ยเอาซอสมาป้ายทำไม แก มีนาเครียดเลย เอาเครียดเลยไม่งั้นที่บอกลุงงมนะ <laughs> ทุกคนดูคนบ้า นี่ไงดีนะหักเลี้ยวมา นี่ <laughs> เอาเครียดเลย นี่ โดนซอส แล้วแบบว่า เมื่อกี้โดนสัตว์ประหลาดกัน <laughs> สัตว์ประหลาดที่ชื่อว่ามีเน่านะทุกคน มีเน่า ว่าไงมีเน่า มีเน่า <laughs> นี่ไงได้อีกได้แรกอีกหกอัน ให้ขายตอนแรก
จะทำให้มดกัดเลย
อะไรทำอะไรอย่ามาแปะที่นอนพี่นะ มีนา นี่คอยดูเดี๋ยวจะพี่ไปบ้านมีนานะ มีนาเดินพี่จัดหนักแน่ <laughs> แต่พี่ก็เป็น
หรอจ๊ะ
แต่พี่ก็เป็นคนสะอาดอยู่แล้วมดเนี่ยเคยมาตอมพี่ เอยหรือกัดพี่เหมือนยุง
เหรอจ๊ะเมื่อเช้าทำไมไม่อาบน้ำตั้งแต่แรกแล้วจ๊ะ
อะไรพี่อาบเรียวแต่ว่าน้ำอะไรพี่ไปอาบใหม่
มั่วมั่ว
จริงไปอาบแล้ว อาบตั้งแต่เมื่อคืนแหละ
อ่ะ ก็นั่นตั้งแต่เมื่อคืนตั้งตอนเช้าไม่เห็น
พี่อาบตอนตีห้า มีอะไรจะเถียงไหม
มั่ว
จริงๆ
มั่ว
พี่ไปอุ้ยมีนะ เฮ้ยพี่เจอเอมเมอรัลโอ้โห พี่ไม่คิดว่าแร่ที่หายากที่สุด มัน มันเอมเมอรัลมันหายากมากที่สุดเลยนะทุกคน อันนี้เช็คก่อน เมื่อกี้ก่อน อย่าบอกนะว่ามีก้อนเดียว ก้อนเดียวนี่ร้องเลยนะ มันอยู่ในวายเลยวะเนี่ย วายแปดหรอ เหล็กนี่แบบว่าแทบไม่มีจะมาเจอเอมเมอรัลได้ไง เออ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวขุดเอมเมอรัลเสร็จ ก็น่าจะอันนี้แหละ เดี๋ยวคุ้มครองเอมเมอรัลกันเอมเมอรัลเท่ากับชีวิตของพวกเรา ใช่ไหมเนี่ย รู้ไหมว่ามีนาเอมเมอรัลมันหายากที่สุดเลยนะ เดี๋ยวปิดทางก่อนแล้วค่อยมาขุด เป็นคนบ้าเลยเนี่ยเนี่ยมาเช็คแล้วก็ปิด ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ที่แบบว่า ตลอดชีวิตเพิ่ง พลาดได้ไงมีนาพี่พลาดพี่พลาดเหล็กได้ไง พลาดเหล็กหนึ่งก้อนเลย แบบว่าเอมเบอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่บอกเลยว่า มีหายากมากเลยนะ หายากยิ่งกว่าเพชรอีก มีนาแต่ก่อนอะที่พี่เล่นมาครับค่อนข้างเก่งเนี่ยพี่ไปถึง Nether มีทุกอย่างนี่แต่ไม่ใช่ในเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหกจุด ที่เราเอาหนึ่งจุดสิบหกตัวเต็มนี่นะ เออก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชันมาครับหนึ่งจุดสิบหกเนี่ยตัว ก่อนจะมีตัวเต็มเนี่ย บอกเลยว่า ไม่เคยเจอ emerald เลยเจอแต่เพชร จริงๆอะไม่ได้ว่าอะไร เอาแล้วเมื่อกี้เก็บอะไร เดี๋ยวไปขุด emerald แล้วก็จบคลิปเลย พอขุด emerald เสร็จ ก็ครับ ข้ามด่านนึงอะ เราไม่ได้ควรที่ใช้อะไรเปลืองนะ ไม่ค่อย ไอ้ที่ครับเป็นพี่แกงไก่ร้อนเพราะว่า เอาไว้ขุดเหล็กขุดเพชรขุด diamond ขุดทอง แต่ตอนนี้หัวติดมากเลยสงสัย อี พี หน้านี่น่าจะต้องมาสร้างบันได อ้าวแล้วอ้าวทุกคน แต่ตอนนี้ราคาขุดสวรรค์ อ้าวเอ็มมาลเอ็มมาลหาย เมื่อกี้นี่แบบว่างงมากเลย มันหายไปไหน <laughs> สิบห้านาทีของชีวิตเราเท่ากับสิบห้าชั่วโมงของไมน์คราฟ เชื่อไหมทุกคน มันงงมากเลย ไม่เป็นไรที่เราบ้านเลย <laughs> บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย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  เออเดี๋ยวเราจะลงคลิปทุกเสาร์อาทิตย์นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเอ้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ อย่าลืมดูด้วยนะทุกคน วันพรุ่งนี้ขอให้ ยอดวิวเยอะๆนะ เข้าใจไหม คลิปนี้ก็ขอ เออบายบายก่อน บายบายนะทุกคน บายบายไปเลยบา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 ย จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บาย เอ้า ยังไม่ได้ปิดคลิปเลยเนี่ยไม่ปิดคลิปจริงเนี่ย มีนามีนาเข้ามาตอนเกือบจะปิดคลิปปิดคลิปสิปิดปิด